เอาแล้วนะครับและนี่คือ map Roblox ที่มาใหม่นะครับนะ ซึ่ง map นี้เป็นแมพเบ็นเท็นนะครับ ซึ่งมาใหม่ในวันนี้เลยนะครับนะ แล้วก็จะมีฉาก cutscene ด้วยนะครับนะ เหมือนว่าเราน่าจะมาจากโรงเรียนมั้งไม่ก็จากที่บ้านนี่แหละครับ อันนี้เป็นภาษาโปรตุเกสนะ ผมอ่านไม่ออก ผมคนไทยครับ อันนี้ปูแม็ก แล้วก็รถบาสเกต เหมือนว่าน่าจะเรียกให้เรานั้นมานะครับนะ อ่า แล้วก็วิ่งไป นี่โอ้ยวิ่งท่าแปลกๆ นี่คือปูแม็กแหละ อืม อ่าเราเรายิ้มอ่าดีใจ เหมือนว่าเราน่าจะไปตรงแคมปิ้งนะ ปิดเทอมหน้าร้อนของเบนเทนนะครับ ซึ่งเขาก็จะเขาจะพาเราไปดู map ต่างๆนะปัสมูตี้ โอ้โห map สวยนะ แล้วก็เดินทางมา ตรงนี้ โอ้ยังสวยอ่ะ ปึ๊บ อ่า มาที่กลางป่า แล้วมาดูเหมือนว่าเราเจอแคมป์อ่าเราได้แคมปิ้งปุ๊บ เรามาตรงเต็นท์กลางป่า โอเคเราออกมาแล้ว โอ้เอาปูแม็กมา เดี๋ยวเอ๊ะอุกกาบาตตก อย่าบอกนะว่า อุกกาบาตลูกใหญ่ไปเทนวิ่งเข้าไปดู เราวิ่งเข้าไปดูเจออุกกาบาตอย่างใหญ่ อ่ะไงต่อ โอ้ไหลตกโอ้ย แล้วเราก็ได้รับในกราออมิทริกมานะ โอ้ และนี่ก็จะเป็น สิ่งที่ฉันต้องการอ่าจะได้รับออมิทริกมาแล้วนะครับนะ รู้จัก cutscene โคตรสวย และนี่ก็คือเรื่องราวของ ตัวเรา ที่ได้รับออมิทริกมา หูย ยังสวยอะ เอาละครับท่านผู้ชมอยู่กับผมช่อง teammytack ครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น map มาใหม่นะซึ่ง map นี้ก็มีชื่อว่าผู้พิทักษ์ BENVERSE นะครับนะอันนี้คือชื่อภาษาไทยนะครับส่วนภาษาอังกฤษผมไม่รู้นะ มี dash ด้วยว้าวซ้ายขวา ซึ่งระบบเกมเนี่ยเป็นคืออันเนี้ยแบบนี้ก็คือมาใหม่นะสดๆร้อนๆเลยนะครับนะ นี่ นาฬิกา จะมีระบบเลเวลด้วยนะ เรา quest ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เรา quest โอเค คิว หก คิว ดูซิเราฆ่าตัวอะไรอ่าแปลงร่างไอเรื่องก่อน นี่ ดูดูดู ผมพอเกิดพร้อมแล้วก็เริ่มแปลงร่างกันเลยนะแปลงร่าง โห ฮิตบาร์ มันในการ์ตูนเป๊ะๆไม่มีหลุดเลย อืมท่าอย่างเท่ โอ้ มีท่ามีท่าเดี๋ยวขอดูท่าก่อนนะ ท่านี้ท่าบิน อ่ะบินขึ้นบินลงได้บินขึ้นบินลง บินช้าจังวะช่างมัน มา เดี๋ยวเวลา พี วี พี ละ อืมปล่อยพลังอืม ต่อย ต่อย มองมันมองมัน ปล่อย skill อืม โหมันเลเวลหกเราเลเวลหนึ่ง ท่านผู้ชมผมผมจะตายนะผู้ชม โอ้โหมียิงแรงจังวะ อืมตาย โห ล่อไปเรื่อยๆเกือบหมดตัวน่ะ ผู้ชมฟาร์มโคตรยาก ตายยากยากโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอรับ quest ใหม่ก่อน รีสไตล์ไหมเรื่องเรื่องมันไม่พอ โอ้โหรีสไตล์ไม่ได้นะเขารู้ทัน map เขาดีจริงๆนะ ส่วน เอ็น พี ซี พวกนี้ที่เขาน่าจะมานั่งน่าจะเป็นผู้พัฒนาเกมกับผู้สร้างเกมนะครับนะ น่าจะให้เดานะ อืม ผมผมเห็นเคยเห็นคนนี้อยู่นะครับเขาเป็นยูทูบเบอร์ด้วย เขาลงคลิปเกี่ยวกับแบบนี้นี่แหละครับ นี่ก็เขาคนนี้เขาน่าจะสร้างด้วยมั้ง โอเค เดี๋ยวผมคิดว่า จะไปฟาร์มต่อแล้ว ผมขอดูเอเลี่ยนก่อน เราสามารถดูเอเลี่ยนได้นะ ดูเหมือนว่าต่อไปมันมีเลเวลยี่สิบ สามสิบ นะ ซึ่งตัวต่อไปเราก็น่าจะเป็น diamond diamond head อ่า น่าจะเป็นนี้ งั้นพร้อมสู้แล้วผมกดแปลงร่างเลยนะ เดี๋ยวเวลาฮีโร่ ผมชอบว่ะ ถ้าไอฝึกแปลงร่าง งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนทำ quest เสร็จเลยแล้วกันนะ อืมกำลังไฟนัวๆเลยท่านผู้ชมผมดูเหมือนว่าน่าจะได้ท่าใหม่มานะ ที่พ่นไฟอย่างแรง ไอ้นั่นมันก็แรงไม่แพ้กัน ยิงอย่างแรงอ่ะ เกือบตาย โอ้โห นี่ตัวเดียวทีฆ่าทีมก็เอาซะเกือบตายเชียว อืม ไม่เป็นไร เราเก่ง มารับ quest ต่อ เหมือนว่าเรารับ quest ก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ผมขอสำรวจ map บ้างก่อน แต่ก็จะสำรวจ map ผมขอดูท่าใหม่ก่อนนะ ผมคิดว่าท่ามันน่าจะแรงอยู่ นะ มาดูกัน ท่านี้ เดี๋ยวนะ ข้างล่าง ทุกคนเกมค้าง เออ ได้แหละ แปลงร่าง อืม เรียบร้อย มานะในส่วนของท่าแรกนะครับนะ กับท่าใหม่ที่ผมได้มาเมื่อกี้ ซึ่งท่านี้คุณต้องมีเลเวลห้าก่อนนะ ปรับพลังได้แล้ว โคตรโกงนะ damage แรงแต่ปล่อยได้ระยะสั้นๆนะ ซึ่ง skill cooldown ไว อันนี้ก็เหมือนกัน ท่าแรก การปล่อยไฟออกมาจากมือนะ นี่ เฮ้ยเขาบินได้ด้วย อ๋อ นี่นี่เวลา ถ้าเกิดเราบินตรงๆใช่ปะเป็นระยะเวลานานอะเราจะบินเร็วมากขึ้นเว้ย โอ้ยอย่างดี งั้นผมขออนุญาตสำรวจ map ก่อนเลยนะ นี่โรงพยาบาล เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้มันมี เอ็น พี ซี คนอยู่ ดูดิ โอ้ ผมสงสัยว่าทุกคน ผมอยากจะฆ่าพ่อหนุ่มนี่ เอ้าทะลุ เป็นไปไม่ได้ แล้วฆ่าเขาไม่ได้ โอ้น่าเสียดาย เอาเป็นว่าเพื่อไม่เสียเวลาผมไปสำรวจ map ต่อเลยนะ ท่านผู้ชมผมได้เจอบางอย่าง นี่เกม Sumo Slammer Sumo Slammer ที่เบนเทนชอบเล่นนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะเล่นเปล่า แล้วก็มี PlayStation ห้า ด้วย โอ้ คอนเซ็ปต์ไม่มีคนมาเลย แต่ ก็งั้นนะไปสำรวจ map ต่อ อันนี้ผมสงสัยท่านผู้ชมทำไมบ้านมันใหญ่ใหญ่ ดูดูดู บ้านใหญ่ใหญ่ ดูตัวผม นี่แบบผมเป็นเด็กเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห นี่ผมน่าจะเป็นเด็กนะเนี่ยตัวเล็กเล็ก รถใหญ่ใหญ่ โอ้โหประมาณนี้ผมห้าหกขวบมั้ง ดูแบบเฟกก่อน สุด ไม่แม็ก นี่ภาพสวย เดี๋ยวผมแปลงร่างโชว์ใหม่ สิว่าเป็นไง นะ เอาค้างอีกแล้ว เอาค้าง ค้างเลยไปได้ได้แล้ว นี่ เอฟเฟกต์สูงสุด อืม ดีขึ้นนิดนึงมั้ง มั้งนะ โอ้โห ผมก็จะไปสำรวจ map ต่อเลยนะ ซึ่งผมก็ดูดูมาแล้วนะ ก็ map มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ